بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. ครับอัลฮัมดุลิลลาห์ มาเถิดพี่น้องเรามาขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ที่ให้เนียมะห์ให้ความโปรดปราน มากมายแก่พวกเรา ผู้ที่เรียกร้องพวกเราไปสู่สวนสวรรค์ของพระองค์ และก็ มันมากไปกับการศอลาวาตหรือว่าการสลาม ขอความสันติความเมตตาจากอัลลอฮ์ ให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านได้ประกาศศาสนา ได้ทำภารกิจอย่างสมบูรณ์ และก็ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรียกร้องพวกเราไปสู่สวนสวรรค์ของพระองค์ และก็พยายามห้าม หนทางที่จะนำไปสู่ สิ่งที่อันตรายหรือว่าสิ่งที่เลวร้าย หรือหนทางที่จะนำไปสู่นรกของพระองค์ และก็จงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้อง กับวันที่เราจะกลับไปหาพระองค์ ให้เราตอบะห์ตัว หมั่นกับเนื้อกับตัวและก็รำลึกอยู่เสมอ ถึงวันที่เราจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โอ้พี่น้องที่รักศรัทธาทั้งหลาย แน่นอนอย่างยิ่งว่าเรา ได้รับปีฮิจเราะห์ใหม่อีกครั้ง ขึ้นปีใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่นั่นก็ โดยกับอายุของเราที่เพิ่มขึ้น แต่ก็จง รำลึกอยู่เสมอว่า ชีวิตของเรานั้นก็ยิ่งถอยลง ชีวิตของเรานั้นก็ยิ่งลดลง การชีวิตของเราการเป็นอยู่ของเราในโลกนี้ มันก็ยิ่งลดลง ฉะนั้นว่าเราพี่น้องที่รักษาทั้งหลาย จงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิด เพราะนั่นก็คือ หนทางแห่งความสุขหนทางแห่งความดี หนทางแห่งความสงบทั้งโลกนี้และโลกหน้า และจง หมั่น คิดบัญชีต่อตัวเอง หมั่นตรวจสอบดูการงานของตัวเองอยู่ตลอด วัตตะกูเยามันตุรญะอูนฟีฮิอิลัลลอฮ์ พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่า พวกท่านทั้งหลายจงยำเกรง ต่อวันหนึ่งที่พวกท่านทั้งหลายจะกลับไปหาอัลลอฮ์ แล้วก็พวกท่านทั้งหลายก็จะถูกตอบแทนซุมมะตุวัฟฟากุลุนัฟซิม มากะซะบัต และก็จงยำเกรงอีกวันที่เยามะตัจิดุกุลุนัฟซิมมาอามิลัตมินค็อยริมมุฮดะรอ วันที่ ทุกๆชีวิตนั้นจะเจอกับ สิ่งที่พวกเขาทำทุกอย่าง จากสิ่งที่เป็นความดีนั่นก็มุฮดะรอ จะถูกกางให้เห็น วะมาอามิลัตมินซู และก็สิ่งที่พวกเขาทำสิ่งที่ชั่วร้ายด้วย ตะวัดดุลาอันนะบัยนะฮูวะบัยนะฮาวะบัยนะฮูอามาดัมบะอีดะ พวกเขาก็ต่างที่จะให้ ปรารถนาที่จะให้บัญชีหรือสิ่งที่ชั่วร้ายนั่นนะห่างไกลจากพวกเขา นะไปไกลลิบอามาดัมบะอีดะ ไม่อยากจะเจอสิ่งที่ชั่วร้ายเหล่านั้น ดังนั้นโอพี่น้องที่รักศรัทธาทั้งหลาย จงรำลึกอยู่ตลอดว่าเราทุกคนนั้น จะต้องถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอบสวนทุกอย่าง เราทุกคนจะต้องยืนอยู่ ต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็เราจะต้องถูกคิดบัญชีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างโดดเดี่ยว และก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะสอบสวนพวกเราในสิ่งที่เราทำทั้งหมด ลายัคฟาอะลัลลอฮิมินชัยอินฟิลอัรฎิวะลาฟิสสมา ไม่มีสิ่งใดเลยที่จะปกปิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์บอกว่าไม่มีสิ่งใดเลย นะสักอย่างหนึ่งพี่น้อง ที่จะปกปิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในแผ่นดินและก็ในฟากฟ้าทั้งหลาย และก็เราจะเจอกับ นะให้เรารำลึกอยู่เสมอว่าเรานั้นจะต้องเจอกับบัญชีที่อัลลอฮ์ ได้เขียนเอาไว้ ได้ให้ฮิซาบ บัญชี ของทุกคนที่ถูกเขียนความดีความชั่ว ซึ่งบัญชีอันนี้ละเอียด อัลลอฮฺอักบัร บัญชีที่มันละเอียดพี่น้อง ยังไงล่ะลายุกาดิรุศฆีเราะตันวะลากะบีเราะตันอิลลาอัฮซาฮา ซึ่งไม่มีสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ ยิ่งใหญ่หรือเป็นสิ่งที่เล็กน้อย ลายุกาดิรุศฆีเราะตันวะลากะบีเราะห์ ไม่มีสิ่งใดเลยพี่น้องที่มันจะผ่านไปได้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เล็กน้อย หรือเป็นสิ่งที่ใหญ่หลวง อิลลาอัฮซาฮา นอกจากว่ามันจะถูกบันทึก จะถูกเขียนจะถูกนับคำนวณหมด อัลลอฮ์นั่นคือบัญชีในวันกิยามะห์ของแต่ละคนพี่น้อง มันเป็นบัญชีที่ละเอียด เป็นบัญชีที่ละเอียดอ่อนพี่น้อง เราแม้กระทั่งว่าจะถูกสอบสวนทุกบาททุกสตางค์ก็ว่าได้ เอามาจากไหนเลยจ่ายไปอย่างไร อัลลอฮุอักบัรนั่นคือเราจะต้องถูกสอบสวนทั้งหมด และก็ถูกสอบสวนอีกเช่นเดียวกันทุกๆการงานการมองการได้ยินของเรา การฟังของเรา อินนัสซะมะวัลบะศรวัลฟุอาด กุลลุอูลาอิกะกานะอันฮุมัสอูลา แต่จริงแล้วการได้ยิน การมองเห็นของเราหรือว่าการฟังหรือการดู และก็หัวใจคิดอะไรนะพี่น้อง หรือว่าสติปัญญาคิดอะไร หรือว่ารู้อะไรแต่ปกปิดอันนี้ถูกสอบสวนหมดพี่น้องทุกความรู้ กุลลุอูลาอิกะกานะอันฮุมัสอูลา จะถูกสอบสวนในวันกิยามะห์ ฉะนั้นพี่น้องที่รักษาทั้งหลาย เราพยายามคิดบัญชีของตนเองทุกๆวัน ทุกๆวันของเรานั่นน่ะว่าเรา ได้ทำอะไรไปในวันนี้ ได้ทำอะไรไปกี่อย่าง เราได้เตรียมอะไรแล้วในวันกิยามะห์ เราได้เตรียมอะไรแล้วชีวิตของเราหลังจากความตาย เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็เรียกร้องให้พวกเรานั้นคิดบัญชีอยู่ตลอดเหมือนกันพี่น้อง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งให้พวกเราคิดบัญชีของพวกเราเองด้วย ดังที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่า ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูอิตตักุลลอฮ์ ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูอิตตักุลลอฮ์วัลตันซุรนัฟซุมมากัดดะมัตลิฆดโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์เถิดและจง ดูซิว่า ชีวิตนั้นน่ะได้เตรียมอะไรไว้แล้วหลังจาก ชีวิตแต่ละชีวิตนั้นได้เตรียมอะไรไว้แล้วเพื่อวันพรุ่งนี้ มากัดดะมัตลิฆดเตรียมอะไรให้แล้วให้กับวันพรุ่งนี้หมายถึงวันกิยามะห์ อัลลอฮ์นั่นคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราทบทวนตัวเองอยู่ตลอด ดังนั้นพี่น้องที่รักศรัทธาทั้งหลาย คนที่ฉลาดที่สุดนั้นก็คือ คนที่พยายามมันทบทวนตัวเอง มันตรวจสอบตัวเองอยู่ตลอดเวลา และก็ ทำเพื่อสิ่งที่ นะหรือว่าเตรียมเสบียงนะเพื่อชีวิตของเขา ที่จะ เจอในวันกิยามะห์นั่นน่ะ หรือว่าจะเจอกับชีวิตอันถาวรนั่นน่ะให้เตรียมสู่โลกหน้า ให้เตรียมสู่โลกหน้าอยู่ตลอด มีบรรดาชาวซะลัฟมากมายเช่นเดียวกันพี่น้องที่ มีความสันโดษในโลกดุนยานี้และก็ ตรวจสอบตัวเองอยู่ตลอด ตัวอย่างเช่นนะ ท่านอิบราฮิมอัตตัยมี นะเป็นชาวซะลัฟท่านหนึ่ง ท่านได้กล่าวว่ามัสซัลตุนัฟซี นะฉันนั่นนะได้ ยกตัวอย่าง มัสซัลตุนัฟซีฟิลญันนะห์ฉันเนี่ยมโนตนเองบอกว่าฉัน อยู่ในสวนสวรรค์ อากิลุมินซิมาริฮาวะอัชรบุ มินอันฮาริฮา แล้วก็มโนไปว่าคิดไปว่าฉันกำลัง ดื่มด่ำอยู่กับในสวนสวรรค์ สำราญอยู่กับในสวนสวรรค์กินดื่มอยู่ในสวนสวรรค์นั่นน่ะวะอุอานิกุอับการะฮา แล้วก็ฉันก็ได้แต่งงานได้อยู่ร่วมกับ บรรดาคู่ครองที่มัน สะอาดบริสุทธิ์นะอับการฟะญะอัลนาฮุนอับการะ บรรดาสาวสวรรค์นั่นนะ ที่สวยงามที่สะอาดบริสุทธิ์แล้วก็ไม่เคยมีใครมาแตะต้อง นะกำลังมีความสุขอยู่กับพวกนางเหล่านั้น สนุกสนานอยู่ในสวนสวรรค์ แล้วก็ซุมมะมัสซัลตุนัฟซีฟินนาร แล้วก็ในเวลาเดียวกันอีกฉันก็มโนว่าตัวเองอยู่ในไฟนรกวัลอียาซุบิลลาห์ อากิลุมินซักกูมิฮะ ฉันได้กิน จากต้นไม้ซักกูมนะต้นที่ ถูกสาปในอัลกุรอาน หรือว่าต้นไม้ที่ แสนที่จะ ตอมิลอาซีมนะ รสชาติที่มันแสนจะเลวร้าย แล้วก็เหมือนกับว่าต้นไม้ที่มียาพิษ กินไปแล้วก็ได้รับความทุกข์จากมัน มันคืออาหาร ที่อัลลอฮ์เตรียมไว้ในไฟนรกวัลอียาซุบิลลาห์ วะอัชรบุมินซอดีดิฮา และฉันก็มโนว่านะ ถูกให้ดื่มซอดีด นะพี่น้องนั่นคือ เหงื่อหรือว่า น้ำหนอง หรือว่าน้ำเลือดจากชาวนรก วะยุสกอมินซอดีดนะพี่น้อง มิมมาอินซอดีดอัลลอฮ์กล่าว ก็คือน้ำหนองของชาวนรก วะอุอาลิจุซะลาซิลิฮาวะอักลาลิฮา และก็ฉันก็ได้ เจอกับการ ถูกมัดถูกล่ามตรวนมันคือชาวนรกพี่น้องจะโดนล่าม อิซิลอักลาลุฟีอานากิฮิมวัสซะลาซิลยุสฮะบูน นะถูกมัดคอ มัดมือมัดเท้าอีก อัลลอฮ์จะเอายังไงกันล่ะพี่น้อง ทั้งทรมานทั้งร้อนทั้งทรมาน ดังนั้นฉันก็กล่าวกับตัวฉันเองบอกว่าไอยูชัยอินตุรีดีน กล่าวแก่ตัวฉันเองบอกว่าแล้วเธอต้องการอะไรล่ะ กอลัตนะก็คือนัฟซูของเขาของฉันเองก็กล่าวว่าอูรีดุอันอารุดดุอิลัดดุนยา ฟะอามัลุศอลิฮะ ฉันปรารถนาที่จะให้ฉันกลับมาสู่ในโลกนี้อีกครั้ง เพื่อที่จะฉันจะทำความดี อัลลอฮ์แล้วก็กล่าวว่าไงอีกพี่น้องกุลตุฟะอันติ ฟิลอุมนียะ ฟะมะลีดังนั้นเธอก็อัลลอฮ์ให้ตามที่ปรารถนาแล้วดังนั้นจงปฏิบัติเถิด จงปฏิบัติความดีเถิด อันนี้คือดังนั้นพี่น้องที่รักศรัทธาทั้งหลาย คนที่ตราบใดที่อยู่ในโลกดุนยานี้ ยัง จิตวิญญาณยังไม่ออกถึงคอหอยพี่น้องนะ ยังไม่เสียยังไม่ คือโอกาสยังอยู่ นะโอกาสยังมีอยู่อีก ฉะนั้นโอพี่น้องที่รักษาทั้งหลายรีบเร่งในการทำความดีรีบเร่งที่จะนะปฏิบัติความดีเก็บเสบียงสู่โลกหน้า ดูอีกตัวอย่างหนึ่งพี่น้องท่านฮัสซันอัลบัศรี นะท่านฮัสซันอัลบัศรี รอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาเป็น บรรดาซะลัฟที่ซอลิฮ์ แล้วก็เป็นอุลามะของมุสลิมท่านหนึ่ง ได้กล่าวเกี่ยวกับโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่า วะลาอุกซิมุบินนัฟซิลลาวามะ นะและข้า ได้สาบานต่อ ชีวิตที่มัน ประณามตนเองอยู่เสมอลาวามะ ประณามตนเองหมายถึงว่าถ้าหากว่าทำสิ่งที่ชั่วร้ายนั่นน่ะ นั่นคือชีวิตที่ มันที่จะ สอบสวนอยู่ตัวเองอยู่ตลอด นัฟซิลลาวามะ ยังไงล่ะพี่น้องนั่นคือมุสลิมนั่นน่ะท่านกล่าวว่า เพราะว่าไม่มีสิ่งใด ที่ผ่านมาให้กับมุมินนั้นนอกจากว่าเขาจะต้องสอบสวน นะแล้วก็สอบสวนอยู่ตลอดว่ามาซาอารัตุบิกะลิมะตี ฉันพูดนี่ฉันต้องการอะไร ฉันทำเพื่อฉันจะพูดทำไม ฉันพูดไปนี่เพื่ออะไร อัลลอฮ์นั่นคือถึงขั้นนั้นพี่น้องก่อนที่จะพูด ดูเป้าหมายแห่งการพูด จะพูดทุกคำนั่นนะพูดเพื่ออะไร พูดเพื่ออัลลอฮ์หรือไม่หรือพูด มีประโยชน์หรือไม่มีความดีมาหรือไม่ วะมาซาอารัตุบิอัคลตี เอาบิชุรบตีและก็ฉันต้องการอะไรจากการกินอันนี้ ต้องการอะไรจากการดื่มอันนี้ ดื่มนี่ดื่มเพื่ออะไรกินนี่กินเพื่ออะไรอัลลอฮ์ นั่นคือบรรดาผู้ศรัทธานั้น จะสอบสวนทุกอย่างที่เขาจะกระทำ แม้ว่าทางว่าการกินหรือว่าการดื่ม จะดื่มเพื่ออะไรกินเพื่ออะไรพี่น้องทำเพื่ออัลลอฮ์หรือไม่ กินไปเนี่ยกินเนียดแล้วหรือยังพี่น้อง จะได้ความดี จะให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบแทนจะได้รับผลบุญนั่นน่ะ เนียดอิคลาสแล้วหรือยังก่อนที่เราจะทำทุกๆอย่างนั่นน่ะส่วนบรรดาพวก คนมุนาฟิก ก็ไม่สนใจอะไร นะเขาทำอะไรก็ไม่คิดอะไรมากไม่คิดอะไร จะทำอะไร จะ ปฏิบัติอย่างไรจะเดินไปไหนจะพูดอะไรก็ไม่สนใจทั้งสิ้นนั่นคือ คนมุนาฟิกนะเอากามากอล รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ฉะนั้นพี่น้องที่รักศรัทธาทั้งหลาย อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ที่เราถ้าหากว่าเราได้เนียมะห์มาก็จงขอบคุณต่ออัลลอฮ์ ก็จงใช้เนียมะห์ไปสู่สิ่งที่ดีงามจงชูโกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเนียมะห์ และก็จง แสวงฉวยโอกาสพี่น้องและก็ฉวยเวลาว่าง เวลาที่อัลลอฮ์ให้มานั้นน่ะให้ทำให้สิ่งที่ดี ในวันที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะกล่าวแก่ทุกคนพี่น้องบอกว่าอิกเราะกิตาบัก กะฟาบินัฟซิกัลยะมะอะลัยกะฮะซีบา จงอ่านคัมภีร์ของพวกเจ้า จงอ่านคัมภีร์ของเจ้า เพียงพอแล้ววันนี้เจ้าจะทบทวน เป็นฮิซาบ นะเป็นฮะซีบนะพี่น้องก็คือเป็นคนที่ จะมา คำนวณ วันกิยามะห์นะพี่น้องคนเราก็จะเห็นบัญชีแล้วก็จะคำนวณตัวเองพี่น้อง อิกเราะกิตาบัก กะฟาบินัฟซิกัลยะมะอะลัยกะฮะซีบา วันนี้ นะอัลลอฮ์ ในวันกิยามะห์ จะมีเสียงกล่าวขึ้นมาบอกว่าจงอ่านคัมภีร์ของพวกท่าน เพียงพอแล้ววันนี้ที่พวกท่านทั้งหลายจะคิดบัญชี ดังนั้นก็ขอให้เราเป็นบรรดาผู้ศรัทธาพี่น้อง เป็นคนที่ทำความดีเป็นคนที่มันเก็บเสบียงอยู่ตลอดเวลา เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเกี่ยวกับบรรดาผู้ศรัทธาบอกว่าฟะอัมมามันอูติยะกิตาบะฮูบิยามีนิ ฟะซาวฟะยุฮา ฟะอัมมามันอูติยะกิตาบะฮูบิยามีนิ ฟะกาละฮาอุมุกรอูกิตาบียะ คนส่วนบรรดาผู้ที่ ได้รับบัญชีทางด้านขวาหมายถึงชาวสวรรค์พี่น้องบรรดาผู้ศรัทธาและก็ประกอบความดีพวกเขาก็จะกล่าวว่าฮาอุมุกรอูกิตาบียะ มาเถิดพวกท่านทั้งหลายมาดูนี่คือจะดีใจพี่น้อง เราจะบอกว่าเนี่ยอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ฉัน ความดีทุกอย่างอัลลอฮ์เขียนให้ นะความดีงามต่างๆจะไป บอกคนอื่นๆบอกมาอ่านของฉันนี่มาอ่านมาดูนี่ ดีใจพี่น้องอันนั้นมาจากดีใจเหมือนกับบางคนในวันนี้ที่ดีใจ ในเมื่อได้รับประกาศนียบัตรพี่น้องแต่นั่นแค่โลกดุนยา ซึ่งบางครั้งก็ช่วยอะไรไม่ได้พี่น้องถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้ก็ช่วยอะไรไม่ได้ ดังนั้นพี่น้องที่รักษาทั้งหลาย จง มั่น นะ คำนวณตัวเองอยู่ตลอดลองดูซิว่าวันนี้ เรากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการสัมพันธ์ของเราต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะเป็นอย่างไรการละหมาดของเราเป็นอย่างไรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอบคุณต่ออัลลอฮ์หรือไม่ มันรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่ แล้วก็ดูอีกความสัมพันธ์ของเราต่อพ่อแม่ นะผู้อุปการะนะผู้ที่บังเกิดให้แก่พวกเรา หลังจากบุญคุณของเราต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็มีบุญคุณของเราต่อพ่อแม่เราทำดีต่อพ่อแม่มากเท่าไร เราทำดีต่อพ่อแม่แล้วหรือยังขอดุอาให้กับพ่อแม่แล้วหรือยัง ฮุกูของเราต่อครอบครัวของเราหน้าที่ของเราต่อครอบครัว เลี้ยงดูครอบครัวดีหรือไม่ หวังดีกับครอบครัวแล้วหรือยังสอนครอบครัวแล้วหรือยังพี่น้องได้ตักเตือนครอบครัวแล้วหรือยัง หน้าที่ของเราต่อครอบครัวพี่น้องต่อลูกๆหลานๆ หน้าที่ของเราต่อญาติใกล้ชิด นะอัลอากอริบ อันนี้คือของเราอีกเหมือนกันพี่น้องฮุกูกอัลอากอริบ เราได้ให้สิทธิต่อ ญาติพี่น้องแล้วหรือยังญาติใกล้ชิดแล้วหรือยังและก็ญาติเพื่อนบ้านอะไรต่างๆเหล่านี้ฮุกูกุลอิบาด สิทธิของเราระหว่างปวงบ่าวด้วยกัน ฉะนั้นโอพี่น้องที่รักษาทั้งหลาย ปีหนึ่งผ่านไปนั่นน่ะ พยายามทบทวนตัวเองรอบหนึ่งปีและก็พยายามทบทวนตัวเองในแต่ละวันแต่ละวัน เราพรุ่งนี้จะอยู่อย่างไรพี่น้องเราเตรียมอะไรแล้วหรือยัง นะชาวสวรรค์นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าพวกเขา นะชาวสวรรค์ในวันกิยามะห์นะยัสอานูรุฮุมบัยนะอัยดีฮิมวะบิอัยมานิฮิม นะมีรัศมีส่องแสงให้แก่พวกเขา แต่หากว่าไม่ทำความดีก็ไม่มีรัศมีในวันกิยามะห์ ฉะนั้นโอพี่น้องที่รักษาทั้งหลาย จงรีบเร่งในการทำความดีเถิดก่อนที่มันจะหมดลมหายใจก่อนที่จะถึงเวลาที่มัน สายไปแล้ว และก็จะเสียใจแต่ละชีวิตนั้นจะเสียใจในวันกิยามะห์ จากสิ่งที่พวกเขาบกพร่อง จากสิ่งที่พวกเขาได้ทำความผิด เหมือนกับวันนี้นะพี่น้องที่บางคนก็เสียใจในเมื่อสอบตก แต่นั่นแค่โลกดุนยานี่พี่น้องยังมีทางแก้แต่มาในวันกิยามะห์ ไม่มีประโยชน์ใดๆดังนั้นโอพี่น้องที่รักษาทั้งหลายจงรำลึกอยู่เสมอว่า อายุของพวกเรานั้นน่ะน้อย ถึงแม้มันจะยาวแค่ไหนแต่มันถือว่าน้อยถือว่ามันรวดเร็ว และก็จงรำลึกอยู่เสมอถึงความตายพี่น้องว่ามันนั้นน่ะ จะไม่มาหาเรานอกจากว่ามันจะมาหาอย่าง กระทันหันเท่านั้นเอง ลายะตีกุมอิลลาบักตะ ความตายนั่นนะพี่น้อง จะมาหาโดยกระทันหัน ไม่ทันได้ตั้งตัวพี่น้องความตายนั่นนะฉะนั้นเราต้องเตรียมอยู่ตลอด หมายถึงว่าต้องเตรียมความตายอยู่ตลอด แล้วก็ท่านอุมัรบินคอตตอบพี่น้องก็มีคำพูดของท่านที่สวยงาม ที่ท่านได้กล่าวว่าฮาซิบูอันฟุสกุมกับละอันตุฮาซบู พวกท่านทั้งหลาย จงคำนวณจงคิดบัญชีของตนเองก่อนที่ท่านทั้งหลายจะถูกคิดบัญชีในวันกิยามะห์ วะซินูฮากับละอันตูซะนู และจงชั่งความดีความชั่วซะก่อนในวันนี้ ก่อนที่พวกท่านทั้งหลายจะถูกชั่งในวันกิยามะห์ วะตะอัรรดูลิลอัรดิลอักบัร และจงเตรียมที่จะพบกับ วันที่จะถูกเสนอ นะวันที่จะถูกสอบสวนที่ยิ่งใหญ่ นะอัรดิลอักบัรที่จะ โดนสอบสวนในวันกิยามะห์จะถูกทุกอย่างจะถูกมานำเสนอบัญชีจะถูกนำเสนอที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวันกิยามะห์ วะตะฮัยยะอูลิลอัรดิลอักบัร อัลลซี ท่านได้กล่าวว่ายะมะอิซินตุอรดูนะลาตัคฟามินกุมคอฟียะห์ที่วันนั้นไม่มีสิ่งใดเลยที่จะซ่อนเร้นใดๆจากพวกท่านได้ ยะมะอิซินตุอรดูนะ ลาตัคฟามินกุมคอฟียะห์ในวันนั้นพวกท่านทั้งหลายจะถูกนำเสนอที่ไม่มีสิ่งใดเลยจะซ่อนเร้นไปได้ อัลลอฮ์นั่นคือในวันกิยามะห์ ดังนั้นโอพี่น้องที่รักษาทั้งหลาย การขัดเกลาจิตใจการคิดบัญชีต่อตนเองเป็นหนทางแห่งความสำเร็จ และก็เช่นเดียวกันอีกพี่น้องอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะช่วยเหลือเขาด้วยใครที่วันนี้คิดบัญชีตั้งแต่ในวันนี้นะพี่น้องเขาก็จะหวังว่าเขาจะได้รับความผ่อนผันพี่น้องนะจะถูก เบาลงในวันกิยามะห์ ส่วนใครที่วันนี้ที่ละเลย ที่ไม่สนใจ หวังนั่นก็คือกลัวว่าเขานั้น จะหนักในวันกิยามะห์จะถูกสอบสวนหนัก เพราะว่าเขาไม่ได้เตรียมอะไร แล้วก็กลัวว่าเขาจะเป็นคนที่เสียใจ จะเป็นคนที่ขาดทุนในวันกิยามะห์จะเป็นคนที่ล้มละลายในวันกิยามะห์ ดังนั้นโอพี่น้องที่รักษาทั้งหลายใครวันนี้ที่ยอมลำบากสักเล็กน้อย โลกดุนยานี้ลำบากถึงแม้ว่ามันลำบากเถอะพี่น้องแต่มันลำบากเพียงเล็กน้อยเพื่อเราจะสบาย ที่ถาวรเพื่อที่เราจะสบายที่ยิ่งใหญ่ และอย่าลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องอย่าลืมโลกหน้า เหมือนกับที่คนกาเฟรที่อัลลอฮฺกล่าว วะฮุมบิลอาคิเราะติฮุมกอฟิลูนแต่พวกเขานั้นกลับไม่รู้เรื่องอะไรกลับเฉยเมยในวันอาคิเราะห์ และก็อย่าลืมต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องไม่เช่นนั้นแล้วเราจะลืมตัวเราเอง นะนัสุลลอฮะฟะนะซียะฮุม เหมือนกับที่อัลลอฮ์ได้กล่าวคือพวกเขาเลยลืมอัลลอฮ์ พระองค์ก็ลืมพวกเขา ลาตะกูนูกัลลซีนะนัสุลลอฮะฟะอันซาฮุมอันฟุซะฮุมและก็อย่าได้เป็นเหมือนกับผู้ที่ลืมอัลลอฮ์พวกเขาก็ลืมตนเอง ลืมว่าถูกสร้างมาทำไมเขาเป็นใครอยู่ในโลกนี้ ฉะนั้นโอพี่น้องที่รักษาทั้งหลายมัน คิดบัญชีอยู่ตลอดเวลาและก็ถ้าหากว่าเราเห็นว่าเราทำอะไรผิดพลาดไปพี่น้องกลัวว่าจะผิดมีอะไรผิดพลาดไปกลัวว่าเราจะ รับผิดชอบต่อการงานต่อหน้าที่ ต่อการกระทำต่างๆต่อคำพูดต่างๆก็มันตอบะห์ตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในตอนท้ายๆของแต่ละวัน หรือว่าก่อนนอนนะพี่น้องนะมันอิสติฆฟาร์มันตอบะห์ตัวไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ดีพี่น้องนะตอบะห์ตัวก่อนนอนมันก็เป็นการดี ตอบะห์ตัวตลอดเวลา เราก็ไม่รู้ว่าเราจะนอนจะตื่นขึ้นมาอีกหรือไม่พี่น้อง มีกี่คนแล้วพี่น้องที่นอนไปแต่ว่าไม่ตื่นมาอีกแล้ว ฉะนั้นตอบะห์ตัวก่อนนอนก็เป็นการดี ตอบะห์ตัวก่อนนอนพี่น้องอิสติฆฟาร์ก่อนนอนนั่นนะเราไม่รู้ว่าเราจะตื่นขึ้นมาหรือไม่ และก็ถ้าเราตื่นขึ้นมาพี่น้องก็รีบเร่งไปสู่ความดีงามมันขอบคุณต่ออัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ได้ให้ชีวิตเราอีกครั้งหนึ่งในวันนี้และก็รีบเร่งไปสู่การงานที่ดีงามรีบเร่งไปสู่การกอบโกยเสบียงสู่โลกอาคิเราะห์ นะรีบเร่งทำความดีทำอามาลอิบาดะห์รีบเร่งบริจาคถ้าหากว่าใครที่มีเงิน หรือว่ามี ความสามารถใดๆทำความดีพี่น้องก็ให้มันทำความดีให้มากที่สุดก็ขอสุดท้ายนี้ก็ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้พระองค์ทรงเมตตาเราทุกๆคนแล้วก็ให้เตาฟีกให้ความสำเร็จแก่พวกเราในโลกนี้และโลกหน้า ขอดุอาให้อัลลอฮฺทรงให้ฮิดายะฮ์ต่อพวกเราพี่น้อง ในโลกดุนยานี้ ฮิดายะฮ์ อิรชาดวะตเตาฟีกนะพี่น้องให้ฮิดายะฮ์ที่อัลลอฮ์นำทางให้และก็ให้ความสำเร็จด้วยช่วยเหลือ ให้พวกเราอยู่ในหนทางที่ดี อยู่ในแนวทางที่เที่ยงตรง อยู่ในการงานที่ดีงาม นะอยู่ในการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อยู่ในการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอด และก็ขอดุอาให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอภัยโทษแก่พวกเราพี่น้อง จากสิ่งที่ผิดพลาด ที่ผ่านมาและขอดุอาให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงตอบรับการงานของเราทุกๆคน และขอดุอาให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ความสุขและความสำเร็จแก่พวกเราทุกๆคนทั้งโลกนี้และโลกหน้า ก็วันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้วัลลอฮุอาลัม วะศ็อลลัลลอฮุวะซัลลัมอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม วัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์